สวัสดีครับพบกับสถานีเรารักพระสมุทรเจดีย์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีย์ วันนี้เรามายังวังของเสี่ยศักดาจะมาดูวิธีการงมหอยแครงนะครับว่าจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ก็ใช้เวลาในการเลี้ยงก็คือประมาณแปดเดือนถึงหนึ่งปี
อ่า ใช่
โหนานมากนะ
อ่า
นานมากเลยกว่าเราที่จะสามารถที่จะเก็บ ผลิตผลมันได้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้หอยกี่ตัวนะครับ
ครับผม เป็นหอยที่ราคาสูงที่สุดแล้วก็เป็นหอยที่อร่อยที่สุด
อืม นี่ครับ นี่ครับลงหนึ่งล้าน
ครับ
ได้สามล้าน
คิดดูแล้วกันนะเมื่อก่อนนี้หอยแครงขายโลละห้าบาท
สมัยก่อน
ประมาณเมื่อสัก
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบปีมาแล้วหอยแครงนี่โลละ
โลละห้าบาท
โลละห้าบาทเท่านั้นเอง
หอยใหญ่ใหญ่กว่านี้นะ
พบกับการงมหอยแครงนะครับของบ้านเรานะครับว่าจะมีวิธีการงมกันยังไงนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับทางสถานีเรารักพระสมุทรเจดีย์นะครับ
เนี่ยตัน
ไปดูวิธีการงมหอยแครงของบ้านเราจะมีวิธีการทำอย่างไรพฤหัสบดีนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทางสถานีเรารักพระสมุทรเจดีย์อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ